ชาดกห้าร้อยชาติ อรรถกถา ทุติยปลายิชาดก ชาดกว่าด้วย คนถูกความเร่าร้อนเผา จนไม่อาจสู้ข้าศึกได้ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ผู้เล่าขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ ความเร่าร้อนของสิ่งใดที่ทำให้คนถูกเผาไม่อาจสู้ข้าศึกได้ เชิญรับฟังได้ค่ะ วันหนึ่งในขณะที่พระพุทธเจ้าทรงประทับบนธรรมาสน์ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางห้องโถงที่ภายในทำด้วยหินอ่อน สีขาวนวลสะอาดตา ภายในถูกประดับประดาด้วยทองคำบริสุทธิ์ สลักลวดลายต่างๆ บรรดาชาวบ้านและลูกเล็กเด็กแดงต่างพากันหลั่งไหลมาฟังเทศน์อย่างแน่นขนัด น้ำเสียงพระศาสดานั้นทุ้มนุ่มดังก้องกังวาน จนสะกดผู้ฟังให้เงียบดังต้องมนต์ ปริพาชกหนุ่มที่นั่งร่วมวงอยู่ด้วยนั้น จ้องมองไปเบื้องหน้าก่อนจะเริ่มพิจารณา บุรุษใดหนอช่างงดงามเยี่ยงนี้ รูปร่างสง่างาม ผิวขาวเนียนละเอียด ใบหน้าคมสัน หน้าผากใสเนียนดังแผ่นทองคำ ช่างไม่มีที่ติจริงๆ ปริพาชกหนุ่มถอนหายใจเบาๆ ก่อนพึมพำในใจ เฮ้อ ใครจะไปสู้ได้ เมื่อพิจารณาได้ดังนั้นจึงเดินจากไป ก่อนที่พระศาสดาจะตรัสกับผู้มาฟัง ท่านสนทนาธรรมว่า ท่านทั้งหลาย ช่วยตามคนที่เพิ่งเดินจากไปด้วย แต่ไม่ทันเสียแล้ว ปริพาชกนั้นหายตัวไปเสียก่อน ชายคนนั้นเห็นเราจึงหนีไป แม้ในกาลก่อนก็เช่นกัน ก่อนนำเรื่องในอดีตมาตรัสเล่าให้ฟัง ย้อนกลับไปเมื่อนานมาแล้ว ช่วงเวลาที่ยังเกิดการต่อสู้แย่งชิงเขตแดน พระเจ้าคันธาระ กษัตริย์เมืองตักกสิลา ผู้เรืองชื่อลือชาด้านการรบ ดังกระฉ่อนไปทั่วทุกทิศทุกทาง กระทั่งไม่มีผู้ใดอยากจะต่อกรด้วย จนได้รับฉายาว่า ยมทูตแห่งความตาย สถานที่ใดที่พระองค์ได้เหยียบย่ำ ณ พื้นพสุธา จะเกิดผู้คนล้มตาย เหมือนกับฝนห่าใหญ่ที่ตกมายังพื้นโลก ด้วยความที่พระองค์นั้นเปรียบดังไฟ พร้อมจะเผาไหม้ทุกอย่างให้ดับมอด กลายเป็นเถ้าธุลี ความหื่นกระหาย ความต้องการ ความสนุกตื่นเต้น เรียกร้องจนเจ้าตัวต้องเอ่ยกับลูกน้องคนสนิทของตนว่า ท่านอำมาตย์ ยังมีเมืองใดที่ข้ายังไม่ได้บุกยึดบ้าง ก่อนที่อำมาตย์จะกราบทูลว่า พาราณสีพระเจ้าค่ะ อย่างนั้นหรือ ใบหน้าเหลี่ยมที่เต็มไปด้วยหนวดเครา และริ้วรอยแห่งความหยาบกร้าน กระตุกยิ้มที่มุมปาก ชวนให้คนที่อยู่ใกล้ถึงกับขนลุก เสียววาบไปถึงกระดูกสันหลัง ก่อนเสียงอันทรงพลัง จะเอ่ยขึ้นอย่างเนิบนาบ พรุ่งนี้ ข้าจะไปตีเมืองพาราณสี วันต่อมา ณ ลานกว้าง เหล่านักรบนับแสนได้มารวมตัวกันอย่างแน่นขนัด ก่อนร่างหนาจะมาหยุดที่กลางพื้นปะรำเบื้องหน้า ท่านผู้กล้าทั้งหลาย ศึกกับพาราณสีครั้งนี้ เราจะถล่มให้ราบ ไม่อาจผงาดเหนือตักกสิลาได้ ประกาศให้ใต้หล้าได้รู้ว่าตักกสิลาไร้ผู้เทียมทาน ก่อนที่พระองค์จะใช้มือขวาหยิบไปที่ดาบข้างกาย ก่อนที่จะชักออกจากฝัก ชูขึ้นไปข้างหน้า ชัยชนะจะเป็นของเรา เสียงกลองรบนับหมื่นตีขึ้นอย่างเป็นจังหวะ ก่อนกองทัพเหล่านักรบนับแสนจะออกเดิน ผ่านประตูเมืองที่ตั้งตระหง่าน ชุดเกราะสีดำที่ทำด้วยเหล็กกล้า สะท้อนแสงพระอาทิตย์ อาวุธที่ถูกตีขึ้นด้วยช่างตีดาบชั้นดี ถูกผูกติดเข้ากับเข็มขัดหนังสีน้ำตาลเข้ม ที่ผ่านการใช้งานมาอย่างโชกโชน ขบวนเกวียนที่ขนเสบียงประทังชีพ เทียมด้วยม้าสีดำ เคลื่อนพลออกพ้นประตูเมืองยาวสุดลูกหูลูกตา จนไม่อาจจะประมาณได้ เวลาเคลื่อนเปลี่ยน บรรยากาศค่อยๆหมุนวน บ้านเมืองกลับกลายเป็นทุ่งหญ้ากว้าง ป่ารกทึบ จนเวลาย่างเข้ายามเย็น เมื่อดวงจันทร์กำลังจะขึ้นมาเยือน ทุกอย่างหมุนวนดังเข็มนาฬิกา และแล้วหนึ่งอาทิตย์ผ่านไป กองทัพขนาดมหึมา เดินทางเข้ามาถึงเขตแดนเมืองเป้าหมายของตนได้สำเร็จ อีกไม่นานนักรบของข้าศึกครั้งนี้สำคัญยิ่งนัก เมื่อทุกอย่างจบลง พวกเจ้าเปรียบเสมือนราชาผู้คนในเมืองจะเป็นทาส คอยรับใช้บำรุงบำเรอให้เจ้าประดุจดังราชา เมื่อพระเจ้าคันธระเอ่ยจบ เหล่าทหารต่างตะโกนก้อง พากันเข้าโอบล้อมเมือง ก่อนสั่งให้ม้าเร็วส่งข่าวไปยังพาราณสี ตอนนี้กองทัพของข้าล้อมเมืองของท่านหมดแล้ว จงเลือกมาว่าจะยอมแพ้หรือจะทำศึกครั้งนี้ เมื่ออ่านจบ จึงกล่าวกับอำมาตย์คู่ใจว่า เมืองของเราถูกข้าศึกใจโฉดท้าสู้เสียแล้ว อย่างนี้จะทำอย่างไรดีหรือพะยะค่ะ อำมาตย์เอ่ยถาม ไม่ต้องห่วง พระราชาเมืองตักกสิลาไม่ได้เก่งสักเท่าไหร่นัก เช้าวันต่อมาพระโพธิสัตว์ให้ทหารเปิดประตูเมือง ก่อนที่พระองค์จะมาประจันหน้ากับกษัตริย์เมืองตักกสิลา ที่ทรงเครื่องรบเต็มอัตรา ใบหน้าคมเข้มที่กร้านจากแดดลม จ้องมองพระโพธิสัตว์อย่างเหยียดหยาม โธ่ นี่ให้ม้าเร็วบอกว่าจะสู้ศึกครั้งนี้ ไหนเดินมาตัวเปล่าเช่นนี้ ที่แท้ก็แค่พูดจาโอหัง ที่จริงท่านกลัวจนหัวหดละสิ จะยอมแพ้ก็บอกข้ามาตรงๆ ท่านน่ะเหรอ ที่ทำให้ข้าขวัญหนีดีฝ่อ ยกหางตัวเองเกินไปแล้ว พระโพธิสัตว์เอ่ยเสียงเรียบ ว่ายังไงนะ น้อย กล้ามาหยามข้าเหรอ ท่านรู้ไหมว่าเมืองรอบๆตกเป็นของข้าทั้งหมดแล้ว อีกไม่นานเมืองของท่านจะตกเป็นของข้าเช่นกัน พระราชาเมืองตักกสิลาหัวเราะลั่น ท่าน พระเจ้าเมืองตักกสิลาถึงกับสะดุ้ง เมื่อเจอเข้ากับเสียงทุ้ม หยุดพูดเพ้อเจ้อน่ารำคาญได้แล้ว ความจริงแล้วไม่ได้เก่งสักเท่าไรหรอกเจ้า พระโพธิสัตว์จ้องเขม็งไปที่ดวงตาของพระเจ้าคันธระ ทำให้พระองค์รู้สึกขนลุกร้อนๆหนาวๆ เหมือนเกรงกลัวอำนาจบารมีคนตรงหน้า สายตาอันทรงอำนาจยังคงจ้อง ทุกอย่างรอบตัวเงียบลงไปชั่วขณะ จากความเชื่อมั่นที่มั่นคงแข็งแกร่งดังภูผากลับถูกสั่นคลอน ภายนอกของท่านที่ดูเข้มแข็ง แต่จริงๆแล้ว ใจของเจ้าตอนนี้ร้อนรุ่มดังไฟเผา เจ้ากลัวอยู่ใช่ไหม สายตาที่มองทรงอำนาจยังคงจ้องนิ่ง ดวงตาคู่นั้นเหมือนกำลังเจาะเข้าไปในใจของพระเจ้าคันธระ ข้าขอสั่งให้เจ้ากลับไปซะ เสียงขู่กรรโชกดังก้อง ความเย็นยะเยือกพุ่งเข้าปกคลุมหัวใจ ชวนให้เสียววาบ ร่างใหญ่ชะงัก ใบหน้าที่งดงามดังรูปสลัก รูปร่างดังเทวดาที่อยู่บนสรวงสวรรค์ หน้าผากเนียนใสดังแผ่นทองคำ ช่างไม่มีที่ติจริงๆ ครั้งแรกที่เห็นนั้น พระองค์ทรงรู้สึกว่าตนนั้นมิอาจสู้ได้ แต่ด้วยศักดิ์ศรีมันค้ำคอ เลยลองต่อกรสักตั้ง แต่ผลก็เป็นไปตามที่พระเจ้าคันธระคาดคิด คือเราแพ้ ถึงแม้จะเจ็บใจ แต่นั่นก็คือความจริง เรามิอาจเทียบบารมีได้ ก่อนที่พระองค์จะล่าถอยกลับเมืองตักกสิลาไป ณ ท้องพระโรง ขณะที่พระโพธิสัตว์กำลังสนทนาเรื่องการบ้านการเมือง พระองค์ทำได้อย่างไรกัน อำมาตย์คู่กายเอ่ย ก่อนที่พระโพธิสัตว์จะตรัสกับท่านอำมาตย์ ว่ากษัตริย์เมืองตักกสิลานั้น ถึงภายนอกจะดูแข็งแกร่งดังภูผา แต่ในใจนั้นอ่อนแอ ดังดินโคลน นอกจากนั้นยังถูกควบคุมด้วยราคะ โทสะและโมหะ พระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว ทรงประชุมชาดก พระเจ้าคันธาร ราช ในครั้งนั้น ได้เป็นปริพาชกในครั้งนี้ ส่วนพระเจ้าพาราณสีคือพระพุทธเจ้า ในครั้งนี้ผู้เล่าขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตาม ชาดกห้าร้อยชาติในคราวต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ